เดี๋ยวตอนนี้ต้อง
ครบ challenge แม่น้อย10เท่า30เท่า
เตารีดเหรอ หลวงปู่ทวดเหรอ
ไม่ว่า
นี่อ่ะวัดช้างให้หลวงปู่ทวดจริงๆแล้วบอก
ตอนนี้เราได้ 30เท่ากับ
ไม่ว่าไหม
แต่ใครเจอเก่ากว่านี้
อีก สี่เท่าตอนนี้
ก็ดีอ่ะ
34,000 34,000จากที่หลายๆด้วยนะรวม challenge แล้ว
เต็มเลยพ่อ
รวม challenge แล้ว เก่งมากทุกคน
ปี10เลยเหรอ พ่อ
รวมเมื่อวานเป็น เดี๋ยว
สวัสดีครับทุกคนครับ
สี่
30แดงเจวันนี้มาไหมเนี่ยเจ
นี่ไงตีเนี่ย
30แดงครบ100นะครับผมเจวันนี้มาเปล่า
เดี๋ยวนะ 30
ปี6เอ้ย
เดี๋ยวนะเมื่อวาน
ปีไหนไม่รู้อะพ่อ ของพ่ออะไรไม่รู้อะ
เอาวันนี้มีพันธมิตรค่ะ
คนที่ตาหวานมากใครแต่งให้ตาให้ยิ่งหวานเข้าไปใหญ่
แล้ววันนั้นเราท้องชนกัน ใคร ไอเกด
ในใจน้องชาย รู้จักพ่อ เจ็ดป่าช้า
เจอกัน 2โอเคครับเจอกัน
ทุกคนเอาอีกไหมวะเมื่อกี้นะเวลาแค่
หมอปลามา
เมื่อกี้เวลาแค่เท่าไหร่เอง
ว่าปลาจีน
ว่านาวาอยู่พี่ตอม
แต่หนูไม่ค่อยไลฟ์ไงพอมาไลฟ์ทีก็เล่นกันนะ
วัดพระธาตุ
เมื่อกี้เวลาเพียงแค่
โอ้
ประมาณ7 หรือ 8 นาทีนะครับ
ติดอะไรทุกอย่าง
30เท่า
เยอะแล้ว
เดี๋ยวนะ เท่ากับวันนี้รวมเมื่อวานนะถ้ารวมเมื่อวานจะวันนี้มา34ใช่ไหม รวมกับ challenge แป๊บนึงนะ34อันนี้หนูจะตัด10 บาทอะไรเงี้ย
วัดปากน้ำ
ออกเนาะ
ก็สด
แล้วก็
มันปากน้ำ
บวกของเมื่อวานนี้ที่หนูรีดไว้มัน
แต่มันเนื้อมันดูทำไมลอกๆอ่ะ
ชุดสอง
42
อุ้ยอันนี้ดีอันเนี้ยจำได้
รวมที่เมื่อวานแล้วคือมัน
นี่แหละ
เท่านี้ครับ
วัดปากน้ำเนี่ยพ่อเนี้ยอันเนี้ยดี
42000
ปี20
หนูไม่ได้เป็นคนกดอนุมัตินะคะจะต้องเป็นทางเพจทางร้านนะครับหนูไม่ ได้หนูเป็นคนไม่ได้เป็นคนกดอนุมัตินะทุกคน42ใบเทาแล้วนะครับตอนนี้
ว่าไง
ใบม่วงบ้างไหมโอเคไหมเอาใบม่วงไหมเออนับใบม่วงกันโอเคไหม
สวัสดีครับ
นี่เขายกถุงให้
นับใบม่วงกัน
ผมพูด
ไม่เอาใบม่วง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 ดีกว่า
ได้ เหรียญอันนี้เหรียญ 5
โอเค
2 บาท
เหรียญ
สลับนะครับ
เกาหลี
ทั้งหมด
ต้องแนวเกาหลี
ใบม่วงนะครับ
แต่ว่าเป็น เนี่ย
ทุกคน
กาญจนา
ใช่ไหม